ชาวนาญี่ปุ่นอาศัยอยู่ใจกลางสนามบินนาริตะ เพราะเขาไม่ยอมขายบ้านและปฏิเสธเงินเกือบ 200 ล้าน นี่คือเรื่องราวของทาคาโอะ ชิโตะ ชาวนาชาวญี่ปุ่นผู้รักบ้านและฟาร์มของตัวเองจนเงินไม่อาจซื้อได้ ครอบครัวของทาคาโอะปลูกผักทำฟาร์มมานานกว่า100 ปีอยู่บนที่ดินผืนนี้ครับ ไล่มาตั้งแต่รุ่นพ่อของเขาไปจนถึงหลานสาว จนกระทั่งวันหนึ่ง พื้นที่โดยรอบถูกกว้านซื้อไปทำสนามบิน แต่พ่อของทาคาโอะก็ไม่ยอมขายที่ดินของเขา ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้คือหมู่บ้านของเกษตรกรที่ประกอบไปด้วย 28 ครอบครัว รวมถึงหมู่บ้านในบริเวณใกล้เคียงอีก 66 ครอบครัวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางทุ่งโล่ง จนกระทั่งปลายทศวรรษที่ 60 ทางรัฐบาลตัดสินใจสร้างสนามบินนานาชาติโตเกียวใหม่ในเมืองซันริซุกะ ซึ่งปัจจุบันคือเมืองนาริตะ และสนามบินก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสนามบินนานาชาตินาริตะครับ ในตอนนั้นเองได้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างประชาชนกับทางรัฐบาลญี่ปุ่น โดยมีผู้คัดค้านการสร้างสนามบินมากถึง 17,500 คน มีการจลาจลเกิดขึ้น เกิดการปะทะกันที่รุนแรงจนถึงเหตุการณ์ลอบทำลายสนามบินถึง 10 ครั้งตั้งแต่เปิดใช้งานท่าอากาศยานจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้รัฐบาลจะพยายามหลีกเลี่ยงการเวนคืนที่ดิน แต่พวกเขาก็ใช้วิธีต่างๆในการเวนคืนที่ดินของผู้อยู่อาศัยหลายคน สำหรับชาวนาในหมู่บ้านของทาคาโอะทุกคนค่อยๆย้ายออกไปเพื่อแลกกับเงินก้อนโต ยกเว้นคุณพ่อของทาคาโอะที่ปฏิเสธเงินข้อเสนอ 180 ล้านเยน ซึ่งมีมูลค่าเทียบเท่ากับการทำฟาร์มไปถึง 150 ปี แต่ทุกคนในครอบครัวไม่สนใจเรื่องของเงินทองครับ พวกเขาต้องการแค่การทำฟาร์มต่อไปมากกว่า หลังจากที่คุณพ่อของทาคาโอะจากไปในวัย 84 ปี เขาได้ลาออกจากการทำงานร้านอาหารเพื่อกลับมาดูแลฟาร์มของครอบครัว ทาคาโอะกล่าวว่าดินที่นี่มีคุณภาพดีเพราะมันถูกเก็บเกี่ยวมานานกว่า100 ปีแล้ว การปลูกผัก เก็บเกี่ยวพืชผล และการส่งของคุณภาพดีให้กับลูกค้าพึงพอใจ คือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข เรามีผักรวมกว่า 10 ชนิดตลอดทั้งปี ทั้งหมดถูกปลูกแบบธรรมชาติ การทำฟาร์มเป็นงานที่หนักจนผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่ถ้าวันไหนว่างผมก็มักจะไปดื่มสังสรรค์และร้องคาราโอเกะเสมอ จริงๆแล้วการต่อสู้ของครอบครัวทาคาโอะยังไม่เคยจบลงเลยครับในเดือนธันวาคมปี 2018 ศาลท้องถิ่นของจังหวัดชิบะได้ตัดสินให้มีการบังคับคดีบนที่ดินของทาคาโอะ ซึ่งมันจะกลายเป็นรันเวย์ที่ 2 ของสนามบินนาริตะ แต่อีกไม่กี่วันต่อมา ศาลอีกแห่งได้ตัดสินให้มีการหยุดการบังคับคดีเอาไว้ก่อน สุดท้ายศาลฎีกามีคำพิพากษาให้สนามบินนานาชาตินาริตะชนะคดี และสั่งให้ทาคาโอะย้ายออกจากที่ดินดังกล่าว ต่อมาได้มีการใช้กำลังตำรวจเข้ารื้อถอนสิ่งก่อสร้างในฟาร์มทั้งหมดแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องปะทะกับกลุ่มผู้ประท้วงที่มีมากกว่า 100 คน ซึ่งคอยสนับสนุนการต่อสู้ของทาคาโอะอยู่จนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือทาคาโอะยังอยู่อาศัยอยู่ใจกลางสนามบินนาริตะ มีเครื่องบินอยู่เหนือหลังคาบ้านของเขาตลอด 24 ชั่วโมง และวิธีเดียวที่เขาจะออกจากฟาร์มได้ก็คือผ่านอุโมงค์ใต้ดิน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินบ้านเกิดของเขาอย่างมีความสุขเสมอ